สวัสดีค่ะ ให้ทายตอนนี้แม่แอนอยู่ที่ไหน ติ๊กตอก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  ก่อนจะถ่ายเดี๋ยวเราจะพาเดินดูก่อนรอบๆนะ เชื่อว่าถ้าใครเคยดูช่องทูมาดามทีวีอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับสถานที่นี้นะคะ วันนี้แม่แอนแบบนี่แต่งตัวสวยเลยค่ะนี่เห็นไหม สวย มีคนถามสวยตรงไหน <laughs> ปากแดงกว่าปกติแล้วกันอ่าโอเค เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศให้ดูว่า เอ๊ะ คุ้นกันหรือเปล่าว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันนะคะ ไปดูพร้อมกัน นี่แหละที่ที่แม่แอนอยู่วันนี้นะคะ คือบรรยากาศเหมือน ห้องสมุดลึกลับ นี่ค่ะ การตกแต่งดีงามมาก แล้วดูนั่นคือตัวอะไรน่ะ คือตัวอะไรน่ะ คือตัวอะไรน่ะ น้องกายกินแคนตาลูปอยู่ เดี๋ยวเราไปแอบดูน้องกายกัน ดูถึงตรงนี้เชื่อว่าทุกคนคงจะทายถูกกันแล้วเนาะ คือแม่แอนก็อยู่ที่โรงเรียนสอนภาษา IVY Prep นะคะ เขาเป็นสถาบันสอนภาษาสำหรับ คนที่กำลังเตรียมตัวจะไปเรียนต่อเมืองนอก หรือไม่ใช่ไม่แค่คนที่เตรียมตัวกำลังจะไปเมืองนอกเท่านั้นนะคะ คนที่อยากเก่งภาษาอังกฤษ อยากพูดภาษาอังกฤษ อยากใช้ความคิดการเรียน ใช้ทักษะทางการเรียนเนี่ย ให้เหมือนที่ฝรั่งเขาเรียนกันเนี่ย ก็เลยมาส่งลูกมาเรียนที่นี่ต้องบอกว่าเขามีชื่อเสียงมากเลยนะ เพราะว่า คุณครูเจ้าของสถาบันเนี่ย จบจาก Ivy League เลยนะคะ Ivy League คือมหาลัยแบบ ใน top สิบ ในอเมริกาค่ะ ซึ่งมีชื่อเสียงมาก แล้วก็เข้ายากมาก เวลาจะเข้าเนี่ยก็จะต้องแบบอังกฤษแข็งแรง มีหลักเกณฑ์คัดเลือกเยอะอะไรเงี้ยค่ะ การเรียนการสอนของภาษาอังกฤษทั่วๆไปในในเมืองไทยมันก็จะเน้นแบบให้ท่องจำเนาะ ให้แบบติวเพื่อได้คะแนนเยอะๆ แต่ในความเป็นจริงเวลาเราไปเรียนเมืองนอกอ่ะ มันไม่ได้แบบนั้นอ่ะ เขาจะต้องฝึกการคิดกระบวนการคิด เพราะเวลาเขาถามเขาจะไม่ได้อาจจะไม่ได้ถามที่แบบมีคำตอบอยู่ในเนื้อหาที่ที่เราเรียนหนังสือ อาจจะเป็นแบบคำตอบปลายเปิด ซึ่งเราต้องคิดแล้วก็วิเคราะห์มากๆนะคะ ดูดีกว่าว่าเกรซกายเขาเรียนอะไรกัน ซึ่งแม่แอนอ่ะส่งเกรซกายเรียนด้วยกันทั้งสองคนเลย แล้วทั้งสองคนเนี่ยตอนนี้คือเรียน เวลาเดียวกัน แต่เรียนคนละคลาส เพราะว่าน้องเกรซเขาอายุเยอะกว่าเนาะ ภาษาอังกฤษเขาต้องแข็งแรงกว่า ตอนนี้น้องเกรซกายเขากำลังเรียนอยู่ เดี๋ยวเราไปแอบส่องส่องดูเขากันละกันว่าเขาเรียนกันยังไง สนุกกันแค่ไหนนะคะ ซึ่งวันหนึ่งเขาก็จะเรียนประมาณชั่วโมงครึ่งนะ ทั้งเรียนทั้งเล่น คือเน้นสอนให้มีความสุขนะคะ ฝึกเขาแบบอ่านหนังสือภาษาอังกฤษนะคะ เจอคำศัพท์ซ้ำๆเดี๋ยวก็จะได้เอง
เป็นห้องเรียนน้องเกรซนะคะ Teacher มารีนาเนี่ยเป็น คนฝรั่งเศส แต่แกเห็นไหม แกมีจิตวิทยาในการสอนเด็กมาก แล้วก็ เวลาพูดอะชอบมากคือโทนเสียงแกสูงๆต่ำๆ ดูมีความแบบใส่ใจเด็กอะไรประมาณนี้ค่ะ เด็กนะก็จะได้ทั้งเขาเรียกว่าไง accent ที่แบบสำเนียงฝรั่งนะ แล้วก็แบบความช่างพูดช่างคุยดูบรรยากาศในห้องเรียน สีสันแบบสดใสมาก มีทั้งแบบข้างหลังเนี่ยเห็นไหม มีหนังสือเพียบเลย เด็กก็จะ relax ค่ะ ห้องเรียนเป็นแบบนี้ จะนอนกลิ้งกับพื้นก็ตามสบาย เขาก็จะเน้นถาม ถามถามตอบตอบอะไรประมาณนี้ ไม่ได้แบบ ไม่ได้เน้นเขียน ไม่ได้เน้นกา choice ตัด choice เหมือนนักเรียนไทยนะคะ
ในส่วนของน้องกาย ก็จะเรียนเรียนแบบว่าให้ต่อนู่นนั่นนี่ คุณครูเขาจะพูดเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย ซึ่งเอาจริงๆน้องเก๋น้องกายอะ teacher เขาก็บอกว่าเฮ้ยเขากล้าแสดงออกนะ สอนง่ายแบบบางที อยากทำอะไรก็จะแบบพูดออกมาเลย จะแบบบางเด็กบางคนจะไม่อ้อมค้อมมีวันหนึ่งเขาบอกว่ากายบอกว่ากายหิว teacher ก็เลยต้องมาหาขนมให้กินตลกมาก
สำหรับห้องข้างหลังเนี้ยนะคะ ให้ฟังเสียงดีๆ ก็จะมี teacher teacher เอ็ดเวิร์ดนะ เก่งมากค่ะ เป็นทนายอยู่ที่แบบอเมริกามาก่อนนะ ตอนนี้ก็มาสอนภาษาอังกฤษ นี่ก็จะเป็นกลุ่มผู้ใหญ่หน่อย เราไม่กล้าไปส่องนะ เพราะว่าเราไม่รู้จักเขาก็ขอแค่แอบฟังเสียงแล้วกัน น่ารัก อันนี้เป็นตุ๊กตามาจากแบบตุ๊กตาแม่ลูกดกเนาะ จากรัสเซีย นี่หนูค่ะ นะ หนังสือคุณครูจะมีเพียบเลยค่ะ เพราะว่าทั้งหมดคุณครูเป็นชอบอ่านหนังสือนะคะ คุณครูก็จะขนกลับมาจากอเมริกา นี่นะ เยอะมาก คือนักเรียนที่นี่เนี่ย ถ้าสนใจก็คือแบบมานั่งอ่านได้ เขาไม่คิดค่าเช่านะ <laughs> นี่ค่ะ ดูสิ เยอะมากเลยหนังสือ นี่ prop ฮาโลวีนยังไม่หมดเลยนะคะ มีฟักทองนี่ แล้วก็จะมีแบบหนังสือสำหรับเด็กๆอะไรเงี้ยค่ะ คือหลายชั้นปีมาก อันนี้เป็นพวกบอร์ดเกมนะ ขนมาจากอเมริกาเหมือนกัน เรียนเสร็จแล้ว เป็นไงบ้างครับ
ไม้ปล่อยเรา
สนุกไหม สนุกมาก <laughs> วันนี้เรียนเรื่องอะไร
เล่นเกมแล้วก็เล่าอ่านนิทาน
ทำ worksheet เล่นเกมอ่านนิทาน นิทานเรื่องอะไรคะ
Treasure Island
Treasure Island อืมๆแล้วกายอ่ะ teacher ให้ทำอะไรบ้างครับ
ก็อ่าน Fox
Fox
in the Sock
Fox in the socks แปลว่าอะไร
ที่โรงเรียนหนูก็มี
แปลว่าอะไร Fox in the socks แปลว่าอะไร
แต่ว่า แต่ว่า
อ้าว
แบบ
<laughs> แปลเป็นไทยไม่ได้
แปล แปลว่า หมาจิ้งจอกอ่ะ
แล้วในอะไร
อยู่ในถุงเท้า
เก่งมากสนุกใช่ไหม
ก็ฟอกกบ
สนุกไหม
หนุก
สนุกมาก อันนี้เดี๋ยวเรากลับบ้านแล้ว คือเมื่อกี้ตอนเกรซกายเรียนอยู่หมาม่าก็แอบไปซื้อ
ใช่
เสบียงมาให้แล้ว เดี๋ยวเรากินหมูปิ้งข้าวเหนียวบนรถนะคะ
เสบียง เสบียงเสบียงไหนเสบียง
เก็บไว้ในรถแล้ว
ไหนเสบียง
กินอะไรกันคะ
ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
อาหารเย็นใช่ไหม
ใช่
เย็นแล้วด้วย คือข้าวอ่ะเย็นละ <laughs> ข้าวเหนียวเย็นหมูไม่ร้อนอะไรอย่างเงี้ย bye bye เพื่อนๆดีกว่า ตอนนี้รถติดใช้ได้เลย
แบบชุ่มมากแต่ไม้ใหญ่มาก
อืม โอเค
บ๊ายบา
bye bye ใครอยากมาเรียนภาษาอังกฤษฟังหน่อยซิ
ย หนูหนูอยากเรียนภาษาอังกฤษ
ไม่หมายถึงเพื่อนๆ ถ้าใครอยากมาเรียนภาษาอังกฤษพัฒนาตัวเองนะคะ ก็มาเรียนได้ที่ IVY Prep นะ น้องเกรซน้องกายมาเรียนทุกวันจันทร์กับวันพุธนะ โอเค มาทดลองเรียนได้นะคะ วัดระดับแล้วก็คุณครูเขาจะให้ดูว่าเอออยู่เกรดไหนอะไรเงี้ยเนาะทดลองเรียนได้ฟรีค่ะ
วันที่สอง
ไปแล้ว บ๊ายบาย
เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งหรือติดตามมาดามแอนได้ที่ช่องทางอื่นๆทั้งทาง ไอ จี และก็ Facebook นะจ๊ะ